สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้น็อตอยู่ที่ชุมชนกสบหมู่ห้าเขตสายไหมนะครับ ตรง บริเวณใกล้ๆคลองสองหรือคลองลาดพร้าวนะครับ ตรงเขตสายไหม วันนี้เราก็จะเดินจากชุมชนกสบหมู่ห้านะครับ ไปถึงศาลเจ้าพ่อสมบุญห้าสี่นะครับ ซึ่งชุมชนแห่งนี้ก็จะมีโครงการต่างๆที่กรุงเทพมหานครเข้ามาปรับปรุงคลองตามนโยบายของกรุงเทพมหานครที่จะปรับปรุงคลองให้มีภูมิทัศน์แล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะเป็นแหล่งสร้างรายได้ แล้วก็เรียนรู้การปลูกผักปลูกปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอย่างเงี้ยครับ รวมทั้งก็จะมีพิพิธภัณฑ์ชุมชนคนคู่กับคลองด้วยนะครับ ก็จะมี แหล่งเรียนรู้ว่าริมคลองสองหรือคลองลาดพร้าวตรงบริเวณ คลองสองเนี่ยจะมีชีวิตและความเป็นมาอย่างไงบ้างนะครับ เป็นประวัติต่างๆของ ผู้คนบริเวณริมคลองสองนะครับ แล้วก็ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ นอกจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ก็จะมีศาลเจ้าพ่อสมบุญนะครับ ศาลเจ้าพ่อสมบุญห้าสี่ก็จะมีการสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับ ซึ่งใครหลายๆคนแถวๆนั้นหรือย่านนั้นก็จะรู้อยู่แล้วแล้วว่า ศาลเจ้าพ่อสมบุญก็จะมีการ ไหว้ทุกปีอยู่แล้วนะครับ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับ ซึ่งใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็จะ มาร่วมพิธีได้ในช่วงปลายพฤศจิกายนถึงกลางเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับ ที่ศาลเจ้าพ่อสมบุญริมคลอง สองหรือว่าคลองลาดพร้าวนะครับ ส่วนที่สี่ที่คลองนี้กรุงเทพมหานครก็จะมีการปรับปรุงนะครับ ก็จะมีงานภาพสามมิติโดยครูศิลปะของกรุงเทพมหานครจากโรงเรียนเก้าโรงเรียนในเขตสายไหมนะครับ เพราะฉะนั้นคลองคลองสองหรือว่าคลองลาดพร้าวตรงบริเวณคลองสองแห่งนี้ครับ ก็จะมีสิ่งต่างๆที่ปรับปรุงมากขึ้นนะครับ ดูภูมิทัศน์ต่างๆให้ดูดีมากขึ้น โดยเฉพาะการปลูกต้นไม้หรือว่านำต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัวที่กินได้ริมรั้วนะครับ ก็จะอย่างที่เราเห็นนี่คือส่งเสริมให้มีการปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ ปรับภูมิทัศน์ต่างๆให้ดูดีมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับผมอย่างหนึ่งก็คืออ่ามีข้อคอมเมนต์นิดนึงอาจจะแบบตรงระหว่างที่ว่าริมคลองอ่ะขอขอเป็นทางเดินแบบโล่งๆไม่ต้องมีอะไรไปขวางทางทางเดินนะครับ ส่วนที่ว่าตรงใกล้ๆติดกับที่อยู่ของบ้านคนตรงชุมชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเดินของคนไปเนาะแต่ว่าตรงตรงริมคลองติดรั้วเงี้ยก็ขอให้เป็นทางโล่งๆไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีสิ่งของหรือว่าอะไรไปกีดขวางนะครับ แล้วก็ตรงสองฝั่งนะครับสองฝั่งของคลองคลองสองหรือคลองลาดพร้าวตรงเนี้ยให้ ให้จัดภูมิทัศน์ต่างๆให้มีความสวยงามเหมือนกันมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้มองไปแล้วมองทั้งสองฝั่งจะได้สวยงามเหมือนกันนะนะเนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้เริ่มพัฒนาก็คือพัฒนาไปแล้ว จะมีการทาสีบ้านต่างๆให้มีความสวยงามหลากสีนะครับ ควบคู่ไปกับการพัฒนาริมคลองแล้วก็การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ต่างๆให้มีคู่กับชุมชนนะครับ และผมก็เชื่อว่าในต่อไปในอนาคตกรุงเทพมหานครก็น่าจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งสองฝั่งของคลองลาดพร้าวหรือตรงบริเวณคลองสองนี้ให้มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ อีกทั้งยังต้องมีการสร้างจิตสำนึกร่วมกันว่าคนที่อยู่ใกล้ๆคลองจะต้องดูแลบริเวณรอบๆคลองอย่างไรให้ดูดีและมีความสวยงามเหมือนเหมือนเหมือนที่สร้างใหม่ๆหรือว่าเพิ่งปรับปรุงใหม่ๆให้มีความสวยงามอยู่ตลอดเวลานะครับว่าบริเวณริมคลองเราจะต้องใช้ร่วมกันยังไงดูแลรักษายังไงนะครับ แต่โดยภาพรวมในตอนนี้นะครับก็จะมีความสวยงามมากขึ้นนะครับด้วยการพัฒนาของกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหรือพิพิธภัณฑ์ชุมชนคนคู่คลองหรือว่าศาลเจ้าพ่อสมบุญห้าสี่หรือแม้กระทั่งภาพสามมิติที่ชุมชนพยายามสร้างขึ้นมาร่วมกับกรุงเทพมหานครเพื่อให้ดูดีขึ้นแล้วก็สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการพักผ่อนร่วมกันของกรุงเทพมหานครแล้วก็ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาในย่านนี้นะครับเพราะว่าคลองสองหรือคลองลาดพร้าวนี่ก็เป็นคลองยาวมาตั้งแต่ คือคลองที่เชื่อมต่อมาจากลาดพร้าวนู่นนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าตรงบริเวณคลองสองอะเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าพัฒนาให้เป็นจุดจุดหนึ่งของคลองลาดพร้าวให้มีความสวยงามมากขึ้นแล้วก็ดูดีมากขึ้นทั้งสองฝั่งเชื่อว่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งจุด checkpoint อีกจุดหนึ่งในกรุงเทพมหานครย่านสายไหมนะครับ ตรงนี้เราก็จะเดินมาถึงศาลเจ้าพ่อสมบุญห้าสี่นะครับศาลเจ้าพ่อสมบุญห้าสี่ก็จะมีตรงสหกรณ์ของชุมชนอยู่นะครับสหกรณ์แล้วก็พิพิธภัณฑ์ชุมชนคนคู่ครองอยู่ใกล้ๆกันติดกันเลยนะครับก็จะมีภาพฝาผนังที่ว่าเป็นฝีมือของอาจารย์ที่อยู่ในเขตสายไหม จำนวนเก้าโรงเรียนนะครับช่วยๆกันวาดขึ้นมานะครับค่อนข้างจะสวยงามนี่ก็ศาลเจ้าพ่อสมบุญห้าสี่นะครับอยู่ใกล้ๆกับชุมชน ศาลเจ้าพ่อสมบุญห้าสี่ โดยเราจะเดินยาวมาตามทางมาตั้งแต่ชุมชนกสบหมู่ห้านะครับยาวมา ด้วยระยะทางจนถึงศาลเจ้าพ่อสมบุญห้าสี่นี้มีระยะทางถึงเก้าร้อยเมตรนะครับจากที่เราเห็นมาเห็นภาพมาเรื่อยๆแต่ต้นคลิปก็คือก็จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมคลองต่างๆกระทั่งให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่อยู่ริมคลองจะช่วยกันรักษาหรือดูแลและก็อยู่คู่กับคลองอย่างไงนะครับเพราะว่าคลองเขาก็ดูดีขึ้นแล้วเราคนที่อยู่ข้างๆคลองก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะครับแต่ว่าคาดว่าทุกคนก็หวงแหนและรักสิ่งที่อยู่ใกล้ๆกับที่อยู่ของตัวเองอยู่แล้วล่ะคาดว่าจะดูแลช่วยๆกันช่วยๆกันดูแลอยู่แล้วนะครับ ตรงศาลเจ้าพ่อสมบุญ ห้าสี่ เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นจุด <laughs> ผมเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์ของ อ่า ริมคลองสอง หรือว่าตรงคลองสองของลาดพร้าวตรงนี้นะครับ เขตสายไหมเนี่ย เพราะว่าจะเป็นทั้งจุดที่ตั้งของ อ่า พิพิธภัณฑ์ชุมชนคนคู่คลองนะครับ คนคู่ครองของ อ่า คลองสองตรงนี้ แล้วก็ <laughs> เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย แล้วก็มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ศาลเจ้าพ่อสมบุญ ห้าสี่ นะครับ รวมทั้งภาพสามมิติที่ว่าอาจารย์ทั้ง เก้า โรงเรียนของเขตสายไหมร่วมกันขึ้นจัดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นศูนย์รวม ผมว่ามองว่าเป็นศูนย์รวมของชุมชนย่านนี้ที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันอยู่ตรงบริเวณนี้ค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นสหกรณ์ด้วยนะครับ สหกรณ์ของชุมชนแถวนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีความสำคัญในใกล้ๆกับคลองสองหรือว่าคลองลาดพร้าวตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะถือว่าคลองสองและหรือว่าคลองลาดพร้าวตรงบริเวณคลองสองเนี่ยนะครับ มีความสำคัญแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่กรุงเทพมหานครได้ส่งเสริมให้เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้คนที่อยู่อาศัยในย่านคลองสองหรือว่าคลองลาดพร้าวตรงนี้ให้ดีมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคลองหนึ่งที่ได้รับการพัฒนาและเป็นโครงการที่จะพัฒนาคลองหรือว่าแหล่งน้ำในกรุงเทพมหานครให้ดีขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปด้วยภาพฝาผนังสามมิตินะครับ แล้วก็บริเวณริมคลองสองหรือว่าคลองลาดพร้าวแห่งนี้นะครับ วิวสวยๆของคลองนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ